เซเลนสกี้วุ่นค่ะ ทหารรบแนวหน้าหนีอื้อใกล้หมดกองทัพสั่งเกณฑ์เพิ่มด่วนใครไม่ยอมถูกสั่งขังค่ะ จากกรณีที่กองทัพรัสเซียเปิดเผยว่าสามารถควบคุมเขตเมืองของเมืองมาริอูปอลทางภาคตะวันออกของยูเครนเอาไว้ได้หมดแล้ว โดยเคลียร์กองกำลังทหารยูเครนและทหารรับจ้างต่างชาติออกไปจากพื้นที่แล้ว ขณะที่พลตรีอิกอร์โคนาเชนคอฟค่ะโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐแถลงข่าวว่ากองกำลังยูเครนส่วนที่เหลือเพียงเล็กน้อยได้ถูกล้อมไว้ในโรงงานเหล็กอาซอฟสตาร์ขณะที่ทหารยูเครนนับพันนายยอมจำนนต่อทหารรัสเซียค่ะล่าสุดเพจของ World Update ก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่ทหารยูเครนกำลังจะหมดสต็อกเนื่องจากมีทหารหลายนายหนีทัพและทางรัฐบาลยูเครนได้สั่งเกณฑ์ทหารเพื่อเข้าร่วมสงครามโดยอ้างอิงจากสาธารณรัฐโดเนตสก์และกองทัพรัสเซียระบุว่า ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินแห่งรัสเซียระบุถึงการปฏิบัติการทางทหารในยูเครนว่าเป็นจุดเปลี่ยนในประวัติศาสตร์รัสเซียและเป็นการปฏิวัติต่อต้านการครองความเป็นใหญ่ของสหรัฐที่ใช้อิทธิพลข่มเหงรัสเซียมาตลอดตั้งแต่สหภาพโซเวียตล่มสลายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ด้านพลโทรัมซานคาดิรอฟค่ะผู้นำสาธารณรัฐเชเนียหัวหน้านักรบเชเชนภายหลังจากเข้าพบกับพลเอกเซเกซอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียและเผยว่านับแต่นี้ปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนจะดำเนินไปอย่างหนักหน่วงและรวดเร็วขึ้นอีกกองทัพเชเชเนียได้จัดส่งนักรบเชเชนผลัดใหม่มาสับเปลี่ยนผลัดเดิมแล้วเพื่อไม่ให้แต่ละผลัดเหนื่อยล้าจากการรบและชุดใหม่นี้เป็นสายโหด hardcore โดยทางเชเชนจะใช้ยุทธวิธีรบเดียวกับซีเรียในการเคลื่อนที่เร็วคือใช้รถยนต์ ยู เอ ซี Patriot จำนวนมากคล้ายรถกระบะติดอาวุธหนักด้านหลังที่เคยประสบความสำเร็จในการปราบนักรบหัวรุนแรงที่นาโต้หนุนหลังในซีเรียอิรักจนเป็นปุ๋ยเกลื่อนทะเลทรายมาแล้วขณะนี้กองทัพสาธารณรัฐลูฮันสก์ฝ่ายรัสเซียเริ่มการโจมตีรุกไล่ต้อนฝ่ายยูเครนโดยจรวดและปืนใหญ่เข้าใกล้ตัวเมืองคาคอฟทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือยูเครนชายแดนรัสเซียตะวันตกที่สมรภูมิเมืองอุตสาหกรรมเซโวโรโดเนสเมืองสำคัญที่สุดทางภาคตะวันออกยูเครนทหารรับจ้างอาซอฟของนาโต้ถูกฝ่ายพันธมิตรรัสเซียปิดล้อมติดอยู่ในโรงงานเคมีอาซอฟฝ่ายยูเครนพยายามส่งกำลังไปช่วยแต่ไม่สำเร็จพิกัดนี้นาโต้มอบทหารโปแลนด์ยศพันเอกคอยสั่งการภาคสนามโดยทางฝ่ายทหารพันธมิตรรัสเซียยึดหนังสือเดินทางเขาได้และเอามาโชว์เยาะเย้ยนาโต้และโปแลนด์ด้านทิศใต้กองทัพสาธารณรัฐโดเนตสก์ฝ่ายรัสเซียก็ถล่มรุกเข้าแคว้นซาโปริเซียที่มีแหล่งขุมกำลังทหารรับจ้างอาซอฟของนาโต้มีโรงงานอุตสาหกรรมเหล็กเป็นสะพานแผ่นดินเชื่อมชายทะเลระหว่างเมืองท่ามาริอูปอลกับเมืองคาซอนไปจรดแคว้นมิโคลาเยฟโอเดซามอนโดวาและทานนิสเตียได้โดยกองทัพยูเครนนำเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินขนส่งจำนวนหลายลำไปฝากไว้ที่สนามบินในโรมาเนียและโปแลนด์เพราะที่ยูเครนพังหมดแล้วสนามบินก็พัง ดังนั้นยามจะปฏิบัติการก็บินขึ้นจากสองชาติเพื่อนบ้านแอบบินต่ำข้ามชายแดนเข้ามา ล่าสุดเครื่องบินรบ เอส ยู ยี่สิบเจ็ด พี หมายเลข แปดสาม ติดโลโก้กองทัพอากาศยูเครน บินมาจากโรมาเนีย ถูกฝ่ายยูเครนด้วยกันเองเข้าใจผิดว่าเป็นเครื่องบินรัสเซีย จึงสอยกันเองหัวปักพื้นในแคว้นซาโปริเซีย ส่วนอากาศยานโดรนไบรักตาที่บินมาจากโรมาเนียอีก สิบสาม ลำนั้น กองทัพรัสเซียก็ช่วยสอยตกเรียบในวันเดียว บรรดานักรบฝ่ายยูเครนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่เต็มใจยอมจำนนทุกวัน ได้พายื่นคำแถลงผ่านโซเชียลว่า รัสเซียไม่ใช่ศัตรูของเรา ศัตรูของเราคือเซเลนสกี้ พวกเขาระบุว่าผู้นำยูเครนตั้งใจปล่อยให้พวกเขาไม่มีอาวุธใดๆในการถูกปิดล้อมจากฝ่ายพันธมิตรรัสเซีย ผู้บัญชาการรบและทหารรับจ้างอาซอฟกำลังทรยศต่อพวกเขา ตอนนี้พวกเขารู้ความจริงแล้วว่าใครคือศัตรูที่แท้จริง ด้านผู้บัญชาการความมั่นคงสูงสุดของยูเครนพบว่าทหารแนวหน้าหนีทัพและยอมจำนวนจำนวนมากหลายพันคนจนหมดสต็อก กระทรวงกลาโหมยูเครนจึงประกาศระดมเกณฑ์ทหารเพิ่มอีก เป็นชายที่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันสี่ โดยใครฝ่าฝืนก็มีโทษจำคุก สิบ ปีค่ะก็มีรายงานว่าพลเอกเซอร์เกย์คาราคาเยฟได้สั่งให้กองทัพที่สองขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ข้ามทวีป ติดตั้งขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นอเวนการ์ดที่บรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้สูงสุด สอง เมกะตัน ความเร็วเหนือเสียงถึง ยี่สิบ เท่า มีระบบควบคุมการร่อนเข้าหาเป้าหมายที่ทรงประสิทธิภาพ วิธีการพุ่งทะยานไปตามแนวขอบของชั้นบรรยากาศโลก ทำให้เจาะทะลวงผ่านระบบป้องกันขีปนาวุธทุกชนิดที่มีอยู่ในปัจจุบัน รอรับคำสั่งยิงใส่ศูนย์สั่งการ พิกัดที่ไม่เคยถูกโจมตีมาก่อนยังไม่แน่ชัดว่าอยู่ในทวีปหรือประเทศใด ที่สุดฮาก็คือระหว่างถ่ายทอดสดฟุตบอลระหว่างทีมยูเครนเวลที่กำลังเข้าได้เข้าเข็ม ช่องทีวียูเครนถูกรัสเซียแฮก สัญญาณบังคับให้ลิงก์สัญญาณฟังประธานาธิบดีปูตินให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับยูเครน ทำให้นักพากย์บอลของยูเครนโวยวายแช่งคนแฮกว่าขอไม่ให้มีบอลดูตลอดชีวิตขนาดฟุตบอลแมตช์นี้ยูเครนยังแพ้ หนึ่งต่อศูนย์ พลเอกเซอร์เกย์คาราคาเยฟที่แสบซวง คือทหารสาธารณรัฐลูฮันสก์สามารถยึดเสาเขตแดนทิพย์ของยูเครนที่จัดฉากบรรลือโลกได้แล้ว และเอามาตั้งเยาะเย้ยสวนกลับว่าตอนนี้ฝ่ายรัสเซียได้ย้ายเสาเขตแดนยูเครนเข้ามาใกล้กรุงเคียฟได้แล้วนะ ส่วนประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนนั้นเขาจัดฉากเดินทางทิพย์ออกสื่อตะวันตกและสื่อไทยว่าเดินทางไปยังแนวหน้าสู้รบเมืองลิซิชานส์ห่างเมืองเซโวโรโดเนตสแค่ สอง กิโลเมตรนั้น จากการตรวจสอบทำไม่ได้ เนื่องจากถนนที่จะเข้าสู่เมืองอยู่ภายใต้อำนาจอากาศยานโดรนและพิกัดระยะปืนใหญ่ของกองทัพฝ่ายรัสเซีย ดังนั้นภาพถ่ายผู้นำยูเครนจึงเป็นการเดินทางทิพย์ถ่ายทำในห้องใต้ดินที่เดิมในกรุงเคียฟนั่นเอง เขาแถลงว่าขอให้ชาวยูเครนอดทนอีกสักหน่อยเขาใกล้ชนะแล้ว บ้านเรือนเสียหายเพียงไม่กี่ร้อยหลัง รัสเซียต้องพ่ายแพ้ในศึกนี้ และเราจะเป็นฝ่ายชนะ จากภาพรวมแล้วชาวยูเครนสบายใจได้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม ค่ะ